<laughs> เนื้อ อืม ขมลำ กินมื้อเดียว อืม ใบบักใบบักตูมแขกคือใบบักกอกนี่แหละพี่น้อง มันแม่นอยู่บ่อันเดียวกันอยู่บ่ เอา ผักใส่รสพี่น้อง มาครับมา อืม สวัสดีครับ มาพี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินจุพี่น้องกินไปซอยไปเนาะครับเนาะ มาพี่น้องมามามา โอ้ของแท้ตัวนี้ <laughs> พี่น้องโอ้ย เพี้ยพี่น้องเพี้ยแซ่บๆเลย อะ โอ้ถือใจไม่ยายเนาะเสียงหัว เฮ็ดหยังเนาะ มาพี่น้องนี่ เอาลงเลยพี่น้องโอ้ นี่พี่น้อง อันนี้เพี้ยบ้านเฮาทีนะพี่น้องสุดยอดเลย ผมใส่ดีมาแล้ว ปรุงมาแล้วก็ใส่เพี้ยนะพี่น้อง เพี้ยขมอำลำพี่น้องเอ้ย แจ่ว ว้ายเหนียวตุยตุยขึ้นคนมันยังพี่น้อง ขมลำมามาพี่น้องมามามา หั่นก่อน หั่นไว้พี่น้อง หั่นเลยนะพี่น้องเนาะหั่นเลย หั่น หั่นเลย อยากกินแบบใดก็หั่นเอาพี่น้อง อยากกินแบบใดหั่นเอาเลย นี่เนาะโอ้ฝนตกพี่น้อง ถ้าพี่น้องฝนตกบ่ฝนตกพี่น้องมื้อนี้ มาพี่น้องแซ่บๆนำกันครับผม นี่ครับข้าวฮ้อนๆอืม แต่แซ่บจ้ะเนาะมาเด้อพี่น้องมาเด้อ แซ่บครับพี่น้อง <laughs> เนื้อ อืม ขมลำ กินมื้อเดียว อืม อืม ใบบักตูมแขกพี่น้อง ใบบักใบบักตูมแขกคือใบบักกอกนี่แหละพี่น้องมันแม่นอยู่บ่อันเดียวกันอยู่บ่ เอา ผักใส่รส ผมก็ บ่ค่อยกินปานใดมาเลย ตับพี่น้องตับซอยมาแล้ว อืม ตับโอ้ยสดโอ้สดเลยพี่น้อง มาครับมา อืม อืม หอม หอม อืม ครับ สุดยอด เด็ดกามพี่น้อง ผักขี้หยวก หามันเก็บเบิ่ง ม่วนขอบกระลง เอากันนะ กรุบกรุบดีแท้ อืม ครับ ลาบก้อยขาดหอมบ่ได้พี่น้อง เข้ากัน อืม ยืนกินไอติมว่าอยู่ ตับพี่น้อง อืม ข้าวติดมือ อืมพี่น้อง ข้าวติดมือบ่ แซ่บเลย โอ้ คักคัก คักพี่น้องครับ อืม ขอติดมือไหม
อ่ามีของมาส่งครับ
อืมของมาส่งพี่น้อง
มีของมาส่งครับพี่
มีอะไรครับ อ๋อ ขึ้นได้เลยลงลง เป็นรั้วใช่ไหมเหรอ อ๋อ อะไรครับเบียร์เบียร์
แล้วมีสองมีสองคนนะพี่สาว
วิรยุทธ์กับ เอมิกา
อ่าของพี่รับของให้หน่อยเร็วป้าถ่ายคลิปอยู่ ของป้าของอ้วน ของป้าของอ้วน อืมพี่น้อง
รวมไหมเนี่ยพี่
ทำไมได้เดินมาครับ
รถแจกเขา
ไม่ผมกลัวมันไม่ที่กลับรถผมเลยเดินเข้ามาครับ
อ๋อ
เพราะรถผมมันตู้มันสูงพี่
อืม
เข้าได้รถหกร้อยยังเข้าได้ ผมไม่รู้มันผมเพิ่งเคยมาครั้งแรก
มาพี่น้อง
ขี่เข้ามาเลย
ดูแซ่บๆครับ น้องมาส่งของพี่น้อง
พี่อันก็ได้
อ่ะพี่น้อง อื้อหือ
มีสั่งอะไรสามร้อยห้าสิบ
ป้าจำไม่ได้มีชื่ออะไรอะ ตั้งของพี่น้อง ตั้งไรจำไม่ได้ เอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาจุเนาะพี่น้องเนาะ ซอยจุ กินผู้เดียว น้องเบียร์เฮ็ดงานครับ เฮ็ดงานในบ้าน ครับพี่น้องมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดินเปียเซเวอร์ แล้วก็หนุ่ยเบียร์Familyด้วยพี่น้องครับ ผู้ใดบ่กินก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ